ไปกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ แม้จำนวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จะลดลง แต่ว่าการติดเชื้อแบบกลุ่มก้อนก็มีรายงานอย่างต่อเนื่องค่ะ ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องก็ทำให้มีให้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะคะ เราจะไปติดตามจากคุณวสันต์ปัญญาเรือนค่ะ รายงานสดจากอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ คุณวสันต์เชิญค่ะ
แม้สถิติการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในจังหวัดเชียงใหม่จะลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่การแพร่ระบาดที่ยาวนานนั้นเริ่มส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง ทำให้มีคนตกงานมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มคนไร้บ้านก็เป็นหนึ่งกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดในครั้งนี้ครับ เครือข่ายกลุ่มคนไร้บ้านจังหวัดเชียงใหม่นำอาหารและน้ำดื่มมาแจกจ่ายให้กับกลุ่มคนไร้บ้านและคนจนเมืองในจังหวัดเชียงใหม่ที่มาอาศัยอยู่บริเวณข่วงประตูท่าแพอำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นที่พักในช่วงเวลากลางคืน ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีกลุ่มคนไร้บ้านทยอยเดินทางมารับอาหารอย่างต่อเนื่อง ผู้ประสานงานเครือข่ายกลุ่มคนไร้บ้านจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าขณะนี้ได้ปรับแผนการแจกจ่ายอาหารจากเดิมทุกวันจันทร์เป็นวันจันทร์พุธศุกร์เพื่อช่วยเหลือเบื้องต้นเพราะขณะนี้กลุ่มคนไร้บ้านประสบปัญหาอย่างหนักเนื่องจากกิจการต่างๆถูกปิดลงไม่มีคนจ้างงานจึงอยากให้ภาครัฐลงมาช่วยเหลือดูแลกลุ่มคนเหล่านี้ด้วยครับ
เพราะว่าผลเป็นผลพวงที่ต้องตกงาน เพราะพี่น้องส่วนมากเป็นเป็นการรับจ้างรายวันนะครับ ได้เงินรายวัน ไปทำงานตามตามร้านอาหาร ร้านขายข้าว ร้านขายก๋วยเตี๋ยว ร้านหมูกระทะเนี่ยเขาปิดกิจการโดยไม่มีกำหนดนะครับ แล้วยิ่งมาตรการจังหวัดเชียงใหม่มันเป็นพื้นที่สีแดงเข้ม ทางจังหวัดเขาประกาศอยู่แล้ว แล้วยิ่งยิ่งยิ่งเขาเรียกอะไรคลัสเตอร์ใหญ่ มันก็มาเป็นระลอกระลอกนะครับ มันก็เดือดร้อนตกงานส่งผลมากเลย ไม่มีงานทำ
ด้านนายทรงยศคำชัยหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าจังหวัดเชียงใหม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน ยี่สิบสอง คน โดยมียอดผู้ติดเชื้อสะสม สามพันเก้าร้อยสิบหก คน มีผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทุกแห่ง เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด คน ในจำนวนนี้มีผู้ป่วยอาการหนักถึง สิบสาม คน และมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม หนึ่ง คน รวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สิบสอง คนครับขณะที่การแพร่ระบาดเป็นกลุ่มก้อนของจังหวัดเชียงใหม่ทั้งหมดยังคงพบผู้ติดเชื้อเพิ่มคือกลุ่มพนักงานดับเพลิงท่าอากาศยาน พบจากการตรวจเชิงรุกก่อนครบการกักตัว สิบสี่ วันอีก สอง คน รวมผู้ติดเชื้อทั้งหมด สิบเจ็ด คน และกลุ่มงานศพที่อำเภออมก๋อย พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่ง คน มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยยืนยันไปร่วมงานศพมาเยี่ยมที่บ้าน รวมมีผู้ติดเชื้อทั้งหมด สามสิบ คนครับซึ่งด้านปัจจัยเสี่ยงของการแพร่ระบาดเป็นกลุ่มก้อนนั้นก็ยังพบการแพร่ระบาดในครอบครัวและในชุมชนเพิ่มมากขึ้นครับ ขณะที่การแพร่ระบาดในสถานบันเทิงนั้นลดลงอย่างต่อเนื่องครับ ส่วนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ได้ประกาศปิดโรงพยาบาลสนามเนื่องจากจำนวนผู้ป่วยที่ลดลง และเน้นให้แพทย์ไปปฏิบัติหน้าที่ภายในโรงพยาบาลเนื่องจากมีผู้ป่วยอาการหนักเพิ่มขึ้นครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณวสันต์ค่ะ